สวัสดีครับ ผมวงศกรแสงนินนะครับผู้บริหารผลิตภัณฑ์แบรนด์ Cancera นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ป่วยมะเร็งแล้วก็ผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับผมในปีนี้เนี่ยเราเปิดบริษัทมาได้ครบหนึ่งปีแล้วนะครับซึ่งเราก็ได้กระแสตอบรับจากผู้ป่วยที่เป็นลูกค้าของเราเนี่ยทุกๆท่านเนี่ยดีมากๆนะครับผมทาง Cancera เนี่ยมีความภูมิใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้สุขภาพของผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถรักษาแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยได้ต่อเนื่องแล้วก็สามารถฟื้นฟูร่างกายหลังการรักษาคีโมและฉายแสงเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ค้นพบว่ายังมีผู้ป่วยอีกจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ยังไม่สามารถเข้าถึง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราได้นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของหลักวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับผมเป้าหมายของการก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นว่าผมเนี่ยอยากจะให้ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยทุกๆท่านเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถรับประทานอาหารเสริมที่มีคุณภาพในราคาที่สามารถเข้าถึงได้นะครับผมนี่คือที่มาของการก่อตั้งแบรนด์ Cancera นะครับเนื่องจากเรามีผลตอบรับที่ดีมากๆเนี่ยวันนี้ผมมีข่าวดีสำหรับลูกค้าของเรานะครับและผู้ป่วยที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าของเราเนี่ยนะครับผมว่าเราเนี่ยจะเพิ่มกำลังการผลิตนะครับผมเราสร้างลายผลิตเพิ่มนะครับเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถปรับราคาเพื่อให้ผู้ป่วยทุกๆท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับผมและสามารถรับประทานได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมตามเจตนารมณ์ในการก่อตั้งผลิตภัณฑ์แบรนด์ Cancera ของเรานะครับผมสุดท้ายนี้ผมขอให้ผู้ป่วยทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับหายจากโรคมะเร็งไวๆมีเวลาที่มีความสุขนะครับอยู่กับครอบครัวของทุกๆท่านไปอีกนานแสนนานเลยนะครับผมส่วนเรื่องราคาที่เราจะมีการปรับเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยทุกๆท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ Cancera เนี่ยได้อย่างทั่วถึงเดี๋ยวเราจะให้ทางแอดมินเนี่ยแจ้งไปยังผู้ป่วยทุกๆท่านให้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ